นางออน่าซากิฟ เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยเดินทางไปที่บ้านสะเลียมหวาน หมู่ สาม ตำบลเวียงมอก อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เพื่อเยี่ยมครอบครัวของนายประพลทนายโปร่งเครือ แรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์กลุ่มฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยบอกว่าการเดินทางมาครั้งนี้เพื่อให้กำลังใจครอบครัวและอิสราเอลยินดีดูแลให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆของครอบครัว ยืนยันว่าจะไม่ทอดทิ้งกันสำหรับนายประพลทนายขาดการติดต่อกับทางครอบครัวไปหลังการบุกโจมตีกระทั่งวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานทูตไทยในอิสราเอลโทรมาแจ้งข่าวกับครอบครัวว่าผล ดี เอ็น เอ ออกมาแล้วยืนยันว่าเสียชีวิตก่อนที่จะมีการส่งร่างผู้เสียชีวิตกลับมาประเทศไทยและทางครอบครัวก็ประกอบพิธีฌาปนกิจในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เกิดเหตุรถโดยสารเสียหลักตกแม่น้ำในรัสเซียเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิต สาม คน ขณะที่คนขับรถตู้ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้แล้วครับ กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีที่รถโดยสารในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กของรัสเซียเสียหลักเฉี่ยวชนรถยนต์ก่อนที่จะหักเลี้ยวชนขอบสะพานแล้วก็พุ่งตกลงไปในแม่น้ำ